สวัสดีครับ วันนี้ในส่วนของโปรแกรมรับเบิกสต็อกที่ใช้งานนะครับ ก็สามารถที่จะรองรับการใช้งานบนมือถือได้ครับ ผ่านระบบ Wi-Fi หรืออาจจะเป็นตัวเสริมเข้าอินเทอร์เน็ต เพื่ออยู่ที่ไหนก็สามารถที่เช็คใช้งานได้นะครับ ตัวมือถือจะสัมพันธ์กับตัวในโปรแกรมเลยนะครับ โอเคแอดมินจะไม่รอช้าเลยนะครับ จะยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าแอดมินค้นหานะครับ เครื่องสำรองไฟนะครับ ในระบบนะครับที่เชื่อมต่อ main หลักก็คืออยู่นี้ก็คือมี ยี่สิบ นะครับ โอเค เราจะไปดูในมือถือนะครับ แต่ก่อนเข้ามือถือนะครับ จะต้องใส่รหัสผ่านผู้ใช้งานผู้ใช้ระบบก่อนนะครับ ซึ่งรหัสตัวนี้ต้องเป็นรหัสแอดมินเท่านั้นนะครับ ไม่อย่างนั้นจะเข้าใช้งานผ่านมือถือไม่ได้นะครับ เพื่อป้องกันทุจริตและหลาย ๆ อย่างนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ก็จะมาถึงปุ๊บก็จะบอกหมดเลย โอเคแอดมินจะหาเครื่องสำรองไฟนะครับ ในส่วนของการ เครื่องสำรองไฟ เครื่องสำรองไฟนะครับ มี ยี่สิบ ชิ้นครับ แอดมินเดินเข้าไปตรวจสต็อก เพื่อจะทำการเช็ค real time หรือว่าอะไร confirm ถ้าเราเช็คแล้วเราค้นพบว่าเครื่องตรวจสต็อก สมมติว่า เรา นับมาได้ ยี่สิบสอง นะครับ เรากดตกลง เห็นไหมครับ ระบบจะบอกว่าที่เช็คมีมากเกินกว่าสินค้าจริง สองทำให้เรารู้ได้ละว่าในระบบมีมากหรือน้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะกดปิดนะครับ แล้วก็ ระบบถามเลยว่าเราจะปรับปรุงสต็อกให้เป็นความจริงได้อย่างง่ายดายก็คือแค่กดตัวข้างหลังนะครับ ระบบเห็นไหมครับ เครื่องสำรองไฟ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสอง ชิ้นนะครับ พึ่งตัวนี้ เรามาดูกันนะครับ เครื่องสำรองไฟ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสอง ชิ้น เชื่อมกันสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่เชื่อมกันสัมพันธ์กันนะครับ เมื่อมีใครทำรายการเบิกสินค้าและรับสต็อกผ่านผ่านระบบนะครับ มือถือตัวนี้ก็จะ real time ครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่ดูในเมนูรายงาน รับสต็อกเบิกสต็อกได้เลยครับ เพียงกำหนดวันที่ค้นหาก็จะออกมาเลย เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานนะครับ ด้วยฟังก์ชันตัวนี้นะครับ มาพร้อมระบบรับเบิกสต็อกนะครับ ส่วนวันนี้แอดมินไปก่อนครับ สวัสดีครับ
bkrent มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนาน อยู่คู่ธุรกิจคุณ